แล้วมีใครไปปิดป้ายทะเบียนรถ <laughs> น่ารักว่ะ
อาจารย์สวยมากเอาแล้ว
คืนที่พระจันทร์สวยงาม
ฟังไหนพระจันทร์อะ
กลับบ้านดีๆนะ
รักพี่ฟ้านะ
กลับบ้านดีๆนะ
อ่า
ขอบคุณนะอยู่ด้วยกันมาปีนึงแล้วขอให้มีความสุขเยอะๆนะ
สาธุ
สาธุ
ขอให้แกถูกหวยนะ
เราจะได้ไปนอกโลกกันไหม
แกมีตังค์ให้เรายืมอีกสองร้อยไหม
แกสองร้อยไม่พอ ใช่เห็นเราปะเนี่ย
ไว้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมอยากไปนอกโลก
เล่าเลย เล่าเลย เอาเก้าอี้ไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอ่ะ
แกคุยกัน
ไปอเมริกาอย่าลืมคิดถึงเราด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปรอที่เมกาบางนานะ ตังเราได้แค่นั้นน่ะ
ยืนใกล้นิดนึงได้ไหมมันตกเฟรม
แต่มันห่างกัน
ไม่เออนั่นแหละมันตกเฟรมอีกคนนึงไม่ติด
กลับบ้านดีๆนะเดี๋ยวมันดึกทุกคนไปพักผ่อน
สองทุ่ม
ทั้งวันเลย
ไม่ดึก
ไม่เป็นไร เราอยู่ด้วยกันมีแค่ถังที่อยู่กับเราไม่เป็นไรหรอกทนได้
ไม่น้องขับรถมาเดี๋ยวมันดึก
เป็นห่วงเป็นห่วง น้องน้องนี่กลับน้อง น้องค่ะ
พี่ฟ้าให้เอาผ่านกลับไปเลยเรานั่งออดี้กลับ
น้องจะได้มีเพื่อน น้องจะได้มีเพื่อน
คนละยอด
โย
เป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ วันนี้เป็นอะไรพูดผิดหลายรอบแล้วผ่านให้ไปคันเดียวกันประหยัดน้ำมันไม่ผ่าน
เดี๋ยวออกค่าน้ำมันให้
น้องวนส่งได้
ช้าขับมาไกลไหม บ๊ายบายนะชายยอน เดี๋ยวเราจะพา
นอกโลกอะไม่ได้เล่าเลย
ไม่เล่าเลยเหรอ เจอกันวันที่สิบ